สวัสดีเพื่อนๆครับ ตามติดชีวิตเกษตรอยู่กับวรชัยฟาร์มวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกกระท่อมนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกกระท่อมก้านแดงนะครับ นี่เนาะลักษณะต้นพันธุ์นะครับวรชัยฟาร์ม ได้มาเนาะก็จะมีนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วนี่เป็นขี้งัวเนาะ นี่ขุดหลุมนะครับ นี่เนาะ ขุดหลุมก็ประมาณหนึ่งศอกคูณหนึ่งศอกแล้วก็ลึกหนึ่งศอกนะครับเพื่อนๆ ก็มีการล้องก้นหลุมนะครับ ด้วยปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ขี้งัวแห้งเนาะ นี่ครับเพื่อนๆปลูกกระท่อม บายวรชัยฟาร์มนะครับ นี่เนาะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่เนาะตอนนี้วรชัยฟาร์มก็ได้ต้นพันธุ์กระท่อมมา สิบห้าต้นนะครับ นี่ก็ปลูกให้เพื่อนๆดูกันเนาะ นี่นะครับ มีการพรางแสงนะครับ นี่เนาะอยู่ตรงไหนนี่นะ หลังจากปลูกเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำมือชุ่มนะครับเพื่อนๆนี่เนาะวรชัยฟาร์มก็ใช้ระบบสปริงเกอร์แบบนี้เลยนะครับ รดแบบนี้เลยเนาะนี่เปิดทีเดียวรดทั้งป่าข้าวโพด รดทั้ง ต้นกระท่อมแล้วก็มะเขือพร้อมเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่เนาะ